มาจอดได้โอ้ จอดเองว่าหมดนี่ไหวกับพวกเราสองคนนะไหวอยู่แล้ว
สองคนแล้วก็แดงหมดแล้วอ่ะ
เอออืมดูครับ
โอเคครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีเกมดีๆมาแนะนำนะครับผมที่เล่นง่ายแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับเล่นง่ายโบนัสแตกเยอะมากนะครับผมเกมนี้เล่นได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับผมชื่อเกมของเขาเนี่ยชื่อว่า Phoenix ทะยานนะครับผมหน้าตาเกมเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้ผมกำลังเล่นเลยนะเล่นแล้วมีสิทธิ์ลุ้นโบนัสก้อนโตเลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผมก็ add เข้าไปเลยนะครับผม แอท บี เอ็น เก้าเก้า นะครับและใครที่ add ไปแล้วนะครับผมแล้วบอกว่ามาจากช่องผมนะครับรับไปเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเล่นง่ายได้เงินจริงแน่นอนนะครับผม add เข้าไปเลยนะครับ แอท บี เอ็น เก้าเก้า นะครับผมไปไปรับชมคลิปกันต่อครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมเจมทีนะครับผมแล้วก็
เยสเยอะหนึ่งของการเกมไม่ว่าจะว่า ซี อาร์ ทุกเกมนะครับผม
ก็วันนี้เดี๋ยวไปดูรถซิ่งๆกันดีกว่าปะ
ใช่ทุกสิ่งแถวพัทยานะใครอยากเจอก็เจอได้อะ
ใช่ อืมดูใส่ใส่แว่นให้ดูดิ
เดี๋ยวนี้นะครับเรารอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ก็เดี๋ยวเราไปดูรถพวกแบบพวกวิกเตอร์ เคอาร์
ใช่
นะพวกแบบ
มีสามรุ่นอะ X Max Victor แล้วก็ Wave
ใช่ เยอะนี่เดี๋ยวไปสองคันไปคันนี้แล้วก็มีเพื่อนน้องเปียกอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับผม เอ๊ะดูดิแต่งตัวเต็มยศอ่ะแต่ว่าอยู่ใกล้แค่นี้นะมันไม่ไกลแต่ว่าแต่งตัวขนาดนี้
เนี่ยไม่ต้องใส่แว่นนะฮะนี่ แต่เต็มไง ไปเดี๋ยว
ไปดิพร้อมไหม
ไปพร้อมยังอ่ะเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวเราตัดภาพไปอยู่แถวๆนู้นเลยกันเพราะว่ามันไม่ไกลกันมากนะครับผม
ใช่
ก็เดี๋ยวชมกันไปยาวๆนะครับผมอาจจะไม่พูดอะไรมากเพราะไม่ได้ใส่ไมค์มา
นะฮะ ไปดูรถแรงๆคนผม
ใช่ไปไปเจอกันที่นู้น
เออ โดนตำรวจไล่กันหมดแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวขี่ไปเรื่อยๆนี่ครับโหคนก็ค่อนข้างโล่งแล้วนะครับผมเพราะว่าตำรวจเขามาไล่ไง นี่แล้วก็มีพวกขี่เอสกีพี่แบงค์หรือเปล่านี่ใช่พี่แบงค์แต่ว่ายังมีรถหลงเหลือโดยพวกขี่เอสกี ยังมีรถแบบเขายกขึ้นมานะครับ ยังมีอยู่นะรู้สึกมีอยู่นะรถ โลโก้สวยอยู่นะครับทุกคนโอ้แต่รถเยอะอยู่เขาก็ยังไม่ไปกันนะ หรือว่าตำรวจจะมาไล่ไง อ่า สวยสวยมีแต่คันสวยๆนะครับผม ดูครับคิดถึงรถเราเลย รถเราไหวนะแต่ว่าเราไม่อยากจะมาไง <laughs> กลัวพังไง แล้วผมก็ยังมีรถก็ยังมีรถอยู่ ใหญ่นะ นี่อะไรนี่ นี่นี่ดิเลี้ยงแม็กนะครับทุกคน โอ้สวยจัดสวยจัด โอ้เดี๋ยว มีร้อยยี่สิบห้า โอ้โห ตอนแรกจะยกขึ้นรถกันมานะครับ ขึ้นรถกันมา โอ้ดูดูดูคันนี้รถพี่แบงค์หรือเปล่าวะไม่น่าใช่อะ รถพี่แบงค์อย่างเดียวเลยกู โอ้โหขาตั้งไม่ใส่ด้วย รถ นะโอ้มีนา สวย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 เป็นคันสวย อ่าก็ยังมีรถอยู่นะ มาเที่ยวโอ้มีเมืองใหญ่เลย โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง ยอดยอดนะ ยังมีแท็กขึ้นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปเรื่อยๆขี่กันไปเรื่อยๆนะ กลิ่นออกเทนแบบ นี่จะกลิ่นออกเทนอ่ะรถคันเนี้ย ดูดิ อืมดูประครับ จัดทรงแบบนี้แล้วมั้งรถเราเนี่ยเพราะว่ารถเรามันสภาพก็ยังสวยอยู่ ไปไปไป ผ่านยาวนะ นี่นี่นี่เขามาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวตู้มา ไปแข่งเรือเท่นะครับเท่เท่เท่ ลงลงตู้มาเลย รถสไลด์ด้วย มารถสไลด์ครับทุกคนเริ่มมันครับเริ่มมันละ โอ้ จอด ตำรวจเห็นตำรวจยกหมดเลยนะ โอ้ยอด อยากขี่เจ็ตสกีว่ะ เพลงน่าฟังมาก โอ้แค่ไหนแล้วนะ นี่โซนิกนี่โซนิก เป็นระบบ รถค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเขาจอดห่างกันนะครับไม่ได้จอดด้วยกันถ้าจอดด้วยโอ้ ถ้าจอดด้วยกันก็แบบ น่าจะยกรถยกไปหมดนะครับ พัทยาที่พัทยา แกขี่ไปไหนแก ขี่กลางเลนเลย ครับ ถ่ายอยู่เนี่ยน้องชาย เออ เอ็งว่าหมดนี่ไหวกับพวกเราสองคนนะ
ไหว
ไหวนะเราสู้ไหวอยู่แล้ว
แล้วก็แดงหมดแล้วอ่ะ
เออธรรมดาเราทำดาที่ไหนอ่ะ นี่มึง
เอาง่ายเราเราแรงสุดอ่ะ
นี่มึงเอากับคันนี้ก่อนเลย
ใจเย็นใจเย็น ตัวร้ายปลาจีนด้วยคันน่ะ
ฮะ
ตัวร้ายปลาจีน
ใช่ตอนนั้นปลาจีนยิ่งซุปเปอร์คัพชมพูนะเรียบร้อยเจ้านานะ
ด้วยนะไอ้นี่เห็นด้วย
เออ
คันนี้ตัวร้ายพัทยานะ
ใช่ใช่แรงนะคันนี้
ไม่เจอคนเลย
ไม่ค่อยเจอคนเพราะว่าเขาโดนไล่กันหมดหรือเปล่า เดี๋ยวจะไปดูข้างหน้า ไป เห็นแล้วอยากได้ร้อยยี่สิบห้าเลย จะคันสวยๆด้วย ถ้า ขึ้นรถมาก็ไปเที่ยวกันด้วยนะ ไม่คนอยู่ ข้างหน้ากันหรือเปล่าวะ หมดแล้วล่ะ เออน่าจะโดนไล่กันหมดแล้วมันจะอยู่ข้างหน้ากันหมดถ้าอยู่ข้างหน้าแหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเราเราไปดูข้างหน้ากันนะครับผมไปดูรถสวยๆกันดีกว่าเดี๋ยวผมขอตัดภาพแป๊บนึงแล้วกันนะครับทุกคน แม่งไม่ค่อยมีแล้วเนาะเปียกเนาะ
อืม
ใช่มันมีแต่กระหย่อมกระหย่อมของเขาโดนไล่หมดเนาะ
อืมโดนตำรวจไล่หมดแล้ว
ใช่มันมีแต่เราที่แข็งที่สุดอะ
ใช่ มีแต่เราแบบที่ไหวที่สุดแล้ว
อืม
ที่เหลือก็กำหมดแล้วอะ
ใช่
หรือว่าอาจจะกลัวก็ได้มั้ง
ก็เดือ ฮะ
อาจจะกลัวก็ได้มั้ง
วันนี้เรามาสองคันเราดูดิ
สองคันพอ
เออ เนี่ย
แล้วก็แบบตัวแรงด้วยอันนี้อันนี้ตัวลายตัวลายปลาจีนเนี่ยตัวลายพัทยา
เดอะแก๊งเดอะแก๊ง ใช่ แล้วนู่นน่ะ
นี่ตัวลายบางพี
<laughs> แรงนะเลยคันเนี้ยทำไปเล่นไปแรงนะมึง
ฮะ แรงแรงคันนั้นแรง
อืม ขอลองขี่ได้ไหมเนี่ยนะ
เออ
เออลองทำคลิปขี่อ่ะ
ลองลองลองซัดได้ไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เขาด่า <laughs> ไว้ค่อยทำเป็นคลิปที่หลังดีกว่าโอเคทุกคนวันนี้ก็แบบเนี้ย
เออ เออ ร้อนด้วย
ก็มันก็เฟลเนาะมันไม่ค่อยมีรถอ่ะ
ใช่
โอเคไว้เจอกันครับ
มันมันอาจจะมีแหละแต่เขากลับอาจจะย้ายกลับไปที่อื่นก็ได้อาจจะดันกลับอะไรเงี้ย
อืม เราไม่รู้ไงว่าเขาไปไหนกันเพราะว่าเราไม่ได้ติดต่อกับเขา
ใช่ ใช่
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเอาคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ
ไว้คลิปหน้าอยาก อะไรอืม
ไปบ๊ายบาย <laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมเป็นวันที่ เท่าไหร่ไม่รู้นะอืม เออช่างมันเถอะวันนั้นที่ไปก็คือแบบว่าตำรวจเขาไล่หมดแล้วนะครับผมก็เลยแบบเขาไล่กันหมดอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรต่อกลับมาถ่ายอยู่บ้านแล้วกันเพราะว่าไปอยู่กับเปียกพี่เฟรมโทรมาหาบอกว่าที่สิบเก้าจะขึ้นมาหานะครับผมก็จะพาร้อยยี่สิบห้ามาเสิร์ฟผมนะครับเดี๋ยวผมก็เตรียมรถไปหมดละไม่ว่าจะเป็น X-Max Super Cub ของผมนะครับผมได้ทุกรุ่นนะพี่เฟรมผมบอกตรงนี้เลยวันที่สิบเก้าเจอกันพี่ชายนะครับผมเขาก็จะขึ้นมาที่นี่แหละที่ปราจีนนะครับผมก็น่าจะทำคลิปด้วยกันนะครับใครที่รอติดตามก็รอติดตามกันได้นะครับผมไปเจอเปียกเปียกก็นิสัยดีมากครับผมก็เป็นคนดีอ่ะแต่ในคลิปก็กวนตีนกวนตีนหน่อยก็เป็น character นะแต่เปียกนิสัยดีมากนะครับผมดูแลทุกอย่างนะพี่ออฟก็ดีดีทุกคนนะครับพี่คิงพี่คิงก็ดีนะครับผมก็ไปวันนั้นก็มีความสุขนะครับผมได้ขับรถกับน้องกับเพื่อนกับพี่กับฝูงอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีนะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสหน้าก็จะขึ้นไปหากันอีกนะครับผมใครที่อยากดูคลิปแบบนี้หรืออยากดูคลิปที่ผมไป collab กับใครก็พี่แบงค์พี่เฟรมอะไรประมาณเนี้ยก็อาจจะได้ขึ้นไปหากันนะครับผมเพราะว่าขอทำงานเพราะว่าผมมีงานของปาล์มของพี่ตีมีโอกาสเดี๋ยวก็จะขึ้นไปหากันนะครับผมก็ประมาณนี้วันนี้ก็สำหรับแค่นี้ครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เจมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ